ค่ะพี่น้องคะประเด็นร้อนแรง
อืม
หลังจากที่อาอาร์ตอรรถชัยควงแขนพี่สาวสุดที่รักแอนอรดี
ค่ะ
ไปเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์อืมเป็นยังไงคะสาวกุ๊กเขมราฐ
คุยแซ่บ แม่น ก็ ก็เหมือนเซอร์ไพรส์นะ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็ ก็มีคนพูดว่าประมาณว่าอาร์ตจะไม่ไปหรอกอย่างประมาณนี้แหมเออก็คือเซอร์ไพรส์แฟนคลับเราแฟนคลับอาร์ตหรือว่าแฟนคลับอ่าที่กำลังติดตามหมอลำใจเกินร้อยอีกเด้
อื ม อืมอืม ค่ะ ค่ะ แมนอืม
เพราะว่าบอสบอยเพิ่นได้ออกมาโพสต์ก่อนหน้านั้นเด้
ค่ะ
อ่าออกมาโพสต์แบบว่าจะมีพระเอกหนุ่มหล่อเออเข้ามาอยู่ในวงหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลหน้าจั่งซี้แหม
อืม ค่ะ อืม นั่นแหละเนาะ
อืม
ต้องบอกว่านี่แหละเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเคลียร์ประเด็นเคลียร์ใจ เพราะว่า
ใช่
มีหลายคนก่อนหน้าก่อนหน้านี้ก็คือมีประเด็นที่บอกว่าอาร์ตอรรถชัยนี่
เออๆ
ใช้เส้นของแอนอรดีในการดันืตัวเองจากอาจารย์นักดนตรีไปเป็นพระเอกหมอลำอืม
อืม อ ม เออ อา
และตอนนี้อาร์ตก็ได้เขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวเองแล้วว่า
พิสูจน์
ตัวเองนะไปอยู่กับกับปฐมบันเทิงศิลป์
ปฐม
แล้วกระแสตอบรับแล้วก็ผลงานการฝึกฝนตัวเองเนี่ยออกมาได้ดี
ดีค่ะ
อืม
ดีมากจนมื้อปิดวงแหม พี่ยะอืม
อืม
พี่ญาญ่า วันปิดวงอะมาลัยเห็นไหม
โอ้ ย
มาลัยแบบโอ้โฮ
มาไล่
แสนกว่าเลยแบบว่า น่าจะเยอะอยู่นะเออ
เยอะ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 น่าจะเกินเพราะพี่น้องคะ
เออเกินแสนสองแสน
สะอ่อนแห้ง
น่าจะอืม
จน
เยอะเยอะ
จนแอนอรดีเนาะได้ออกมาแชร์โพสต์ของน้องชายว่า
อืม ใช
โลเล็กมาเร็วๆเด้อ
่ แม่นนะอา
นาอานาอาหาไปทาแล้วอืม
แม่นนั่นแหละ เราก็เลยรอลุ้นไงว่าเอ๊ะ
ค่ะ
แอนพูดอย่างงี้เหมือนรอ รอน้อง อ่า โรเล็กมาหรือเปล่า เราก็แอบดีใจเนาะ
อ่า
แต่ล่าสุดวันปิดวงระเบียบ
เออ ค่ะ อืม
อืม ประจำเดือนมาค่ะ
อ่า คุณพระ
อา แต่ว่าแอนก็พูดประมาณว่า
อืม
อ่า ถ้าไม่มีจริง ๆ ครั้งนี้ก็จะไปปรึกษาคุณ คุณหมอ แต่ก็รอลุ้น
ค่ะ
แล้วก็จะเอาน้องแฝดด้วยนะคะ
อืม โอ้ อันดี อันนี้ดีปรึกษาคุณหมอคือดี
อืม แม่น
เพราะว่าเขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่า
จะได้สมบูรณ์แข็งแรงแล้วแอนกับบอย
แม น
บอสแอน ไอ้ บ ไอ้ซ้อแอนกับบอสบอยเพิ่นก็งานเยอะเนาะช่วงที่ผ่านมาเหมือนก็ไม่มีเวลาพักผ่อน
ค่ะ ค่ะ
อืม ลูกก็อาจจะมายากหน่อยจั่งซี้ปรึกษาหมอน่ะสิดีแรง
แมน ร่างกายอาจจะบ่พร้อมอืม
แม่นปรึกษาหมอน่ะจะดีแรง
อืม
คุณหมอจะแนะนำทุกอย่าง เรื่องการบำรุงการพักผ่อน
แมนค่ะ ประเด็นต่อมาก็คือ
อืม อืม
เขาเอิ้นว่า อ่าทางพิธีกรเนาะพี่พีเคกับพี่เบนซ์พรชิตาเนาะเป็นพิธีกรก็ได้ถามว่า
พี่เบนซ์ค่ะ อืม
เคยน้อยอกน้อยใจพี่สาวบอเคยแบบว่า เพราะว่าทั้งคู่เอ่อแอนยอมรับว่าเคยแบบทิ้งน้องเคยแบบว่าเหมือนมาตามฝันกับการเป็นนางเอกหมอลำก็คือเอ่อน้องอาร์ตเนี่ยก็ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนต่อ
อา ๆ ๆๆ อื ม
ก็กลัวน้องจะน้อยใจตรงจุดนี้ว่าน้องไม่ได้เรียนต่อ ก็คือต่างฝ่ายต่างมาทำงานแอนก็คือมาหาประสบการณ์มาทำงานเพื่อจะไปจุนเจือครอบครัวเพื่อทำให้ครอบครัวดีขึ้น
อืม
จนวันหนึ่งแอนก็เขาเรียกว่า เอ่อประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเนาะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็ทำให้แบบว่าน้องก็คือต้องไปเป็นนักดนตรีใช่ไหมเป็นนักดนตรีก็คือหาประสบการณ์หาเงินด้วยตัวเองซึ่งซึ่งตัวอาร์ตก็บอกว่าเงินทองอะเราหาเมื่อไหร่ก็ได้เรียนหนังสืออะเรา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 เรียนเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ ๆๆ อืมอืม
แต่ประสบการณ์อะเรามีเงินเท่าไหร่เราเอาไปซื้อไม่ได้
อื ม
อืม
อืมเขาก็พูดถูก
อันนั้น แม่เป็นข้อความจาก
อาข้อความ
อาร์ตอัธชัยที่บอกกับพี่สาวเพราะว่า
อา
พี่สาวรู้สึกผิดกับกับน้องชายมาโดยตลอดว่า
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดหน้าที่ให้เต็มที่น้องบ่ได้เรียน่ต่อ
เต็มที อา
อืม เป็นการเปิดใจ
ๆ ๆ ๆ เปิดใจในรายการนี้ทุกอย่างเลยใช่ไหม?
ถึง อืม ถึงกับน้ำตาหงหน่วยถึงกับเกือบร้องไห้นะเมื่อกี้นี่
อื ม ๆ ๆ ๆ
เกือบร้องไห้ในรายการเมื่อกี้นี่
อื
อืม
ม นั่นแหละ แล้วทีนี้ อ่า พิธีกร พิธีกรก็ถามใช่ไหมว่า
ค่ะ
ให้ถามคุณแอนว่าให้คะแนนน้องในการร้องกี่
ค่ะ อา
กี่เปอร์เซ็นต์แหม
ค่ะ อืม
เออ เต็ม สิบ อย่างเงี้ยให้เท่าไร อา ให้เท่าหย
อืม
เท่าไรคุณญาญ่า
คุณแอนอรดีก็เลยให้น้องชายน่ะหกเต็มสิบ
เออ เพราะอิหยังเอา
เพราะว่าต้องฝึกอีก แต่ว่ามันผ่านเกณฑ์แล้วล่ะ ถือว่าในระดับดีแล้วล่ะหกเต็มสิบคือมันผ่านเกณฑ์คืรึ่งนึงแล้วแต่ว่า
อาๆ อ มผ่านครึ่ง ห้าแล้ว
ยังเหลือการฝึกการออกศิลป์สั่นการออกวาดการท่าหลอกท่าล่ำ
อื มอ๋อ
การการร้องการเพลงร้องเพลงสิต้อง
อืม เพิ่นก็ค่อย ๆ ฝึกแหละเนาะ
แม่ค่อยๆฝึกอืม
แต่ตอนนี้ก็เก่ง เก่ง ถือว่าเก่งอยู่นะการร้องการอะไร
ใช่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 
ก็โชว์เสียงสดในรายการด้วย
ใช่
อา
อืม
อ้อนวอนแฟน แฟนคงแฟนคลับเพิ่นจั่งซี้นะ แฟนคลับเยอะด้วยนะ
ค่ะเยอะเยอะเยอะต้องบอกว่าเยอะ
อาๆ อืม
แล้วก็ได้ถามกลับพิธีกรก็ได้ถามกลับว่า
อืม
ให้คะแนนพี่สาวเท่าไหร่
อืม
คุณอาร์ตอรชัยก็บอกว่าให้สิบเต็มสิบเลย
ให้สิบ เต็มสิบ
เพราะว่าพี่สาวทั้งสวยทั้งเก่งเก่งทุกอย่างเก่งไปหมดเลย
แม่น
บ่รู้สิว่า
เจ้าแม่เลยแหละหนูว่ายืนหนึ่ง
แมนแม น
ในวงการหมอลำนักร้องเดี๋ยวนี้
ให้เกินสิบได้บ่
เออเกิน สิบ ก็ได้ค่ะ ร้อย ก็ได้ค่ะ สำหรับผู้นี้ อา
เออ นั่นแหละ
นั่นแหละ อืม
จนได้มา เขาบอกว่าอะไรนะ
อืม
เคยทาบทามเคยน้อยใจเคยชวนน้องมามาอยู่ด้วยกัน
น้อยใจ อา
เอ
ๆ ๆ
อ เคยชวนน้องมาอยู่ด้วยกัน ชวนน้องมาอยู่ด้วยกัน
อา
น้องก็ไม่มาสักที
อื
น้องก็ไม่มาสักทีอาจจะเป็นเพราะว่าอาร์ตน่ะยังยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมแล้วก็ยังไม่เก่ง
ม อืม อือ
อยากจะ
ๆ ๆ ๆ ๆ
อยากจะฝึก อยากจะฝึกตัวเอง ฝึกฝนตัวเองให้มากกว่านี้ก่อนอืม
อา ๆ
ให้มากกว่านี้ก่อน จนวันหนึ่งวันนี้เขาเรียกว่าพิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่า
พิสูจน์ตัวเองได้แล้ว
ตัวเองไม่ได้ใช้เส้นพี่สาวแต่อย่างใดแล้วพี่สาวก็ไม่ได้ใช้เส้นตัวเองแต่อย่างใด
อา ก็เลยเลือกมาอยู่หมอลำใจเกินร้อย
อืม หมอใจเกินร้อยนี่
อา
นี่แหละพี่น้องค่ะที่
อืม
พี่เอ่อคุณบอยศิริชัยได้โพสต์ไปเมื่อวันก่อน
ใช่ ๆ
ว่าจะมีพระเอกที่แบบว่าคนคุ้นเคย
อืม คนคุ้นเคยอืม
เนื่องจากตอนนี้พี่สาวของตัวเองนั่นก็คือคุณแอนอรดีเนาะ
ค่ะ
ก็ได้มาแต่งงานกับคุณบอยศิริชัยเขาก็เรียกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเออ
อา ครอบครัวเดียวกัน ใช
ก็เลย่ก็มาช่วยพี่
อา
มาช่วยครอบครัวตัวเองดีกว่าในการทำหมอลำมาช่วยกันบริหารอืม
ใช่ ทำหมอลำบริหารอืม
อย่างน้อยๆก็ สายเลือดเดียวกันคนในครอบครัวเนาะอืมช่วยกันทำมาหากินจะดีกว่าอืม
อาสายเลือดเดียวกัน เออดูแลกันง่ายอืม ใช่ ๆ ๆ แม่นๆอืม
นั่นแหละต้องบอกว่าเนาะพี่น้องเนาะต้องบอกว่า เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆ แล้วก็คือไม่ต้องรอลุ้นแล้วว่าพระเอกคนนั้นที่คุณบอยสิริชัยพูดถึงนั้นเป็นใคร
เป็นเออเป็นใครรู้แล้ว
ก็คือคุณอาร์ตอรรถชัยนั่นเองก็คือน้อง่ชายของคุณแอนอรดี
ใช แม่นสวยหล่อทั้งพี่สาวน้องชายเลยเนาะเออ
อืม แม่น อาร์ตอรรถชัยใจเกินร้อยอุ้ยเข่าแท้
เออ <chuckles> เข้า
เออ
ๆ ๆ อืม แม่ยกเพิ่นก็สิตามไปคือเก่าหั้นแหละเออเขาทำให้เห็นแล้ว
นั่นล่ะ นั่นล่ะโอ้ย
เขามีความสามารถแค่ไหน เขาไม่ได้มาด้วยเส้นสายนะคะเออ
แมนแมนแมนต้องบอกว่าพี่น้องขาฤดูกาลหน้านี่ฤดูกาลหน้าที่จะมาถึงนี่
อืม อืม
มีพระเอกอาร์ตเข้ามาเสริมทัพ
หมอลำใจเกินร้อยแฮ่งสิปัง
โอ้โห
งานแฮ่งสิหลาย เพราะว่างานเพิ่นก็แน่นอยู่แล้ว
แมน
แฮ่งสิแน่นคักกว่าเก่า
มีทั้งซอแอนมาช่วยเสริมพระเอกอาร์ตเข้ามาอีกแล้วก็สิมีพระเอกใหม่มาอีก
อาใช่ อา
โอ้โห แล้ว
นั่นแหละ
ฤดูกาลหน้าอ่า น้องยาหยีเกตมานีก็ขึ้นเป็นนางเอกเต็มตัวแล้ว
อื
อ่าจะได้รับบทบาทอีกอย่างก็ต้องไปรอชมอืม
ม รอชมในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้
แมน
เพิ่นจะเปิดวงใน
โอ้โห
ในเดือนตุลามั้ง ช่วงส่วนมากเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นก็คือมันจะหมดหน้าฝนไปแล้วใช่ไหมอืม
อืมประมาณนั้นเดือนตุลาแต่ว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เขาจะเปิดรับสมัครแดนเซอร์อืม
ๆประมาณนั้น อืม อืม
ทุกทุกเพศไม่จำกัดเพศไปสมัครกันได้เลยสิบห้าถึงอายุสิบห้าถึงสามสิบห้าปี
อา อา อืม
อืม
ก็คือเพิ่นก็ช่วงปิดฤดูกาลเพิ่นก็จะซ้อมเนาะ
แมนค่ะ
ซ้อมเต้น ซ้อมร้อง ซ้อม อ่า งานโชว์เออรำเรื่องรำหยังก็ว่าไปเออ
แมน รันคิวจัดสคริปต์ว่าต้องอยังงั้นอย่างงี้อืมนั่นล่ะพี่น้องคะ
แม่นจัดสกริปต์อืมต้องมีความเตรียมพร้อม
อ่ะสุดท้ายเฮาฝากเป็นกำลังใจให้พระเอกอาร์ตอรรถชัยในเฮาเออสาวกุก
ทุกวง พระเอกอา อา พระเอกอาร์ต หมอลำใจเกินร้อยโอ๊ย
อุ้ย นั่นแหละ
นั่นแหละค่ะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจพระเอกอาร์ตนะคะให้มีแฟนคลับเนี่ยตามไปติดตามเชียร์เยอะๆ
อืม
ติดขอบเวทีกับฤดูกาลหน้ากับพระเอกอาร์ต
ค่ะ อรรถชัย
อรรถชัยใจเกินร้อย แล้วก็ฝากติดตามซอแอนอรดี แล้วก็บอสบอยศิริชัยด้วย
บอสบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยให้กำลังใจ
ค่ะอ่ะสำหรับมือหนีเฮาสองคนนะคะยายาพระเพื่อนค่ะ
อืม อืม กับสาวกุ๊กเขมราฐค่ะ
ค่ะกสิขอลาพี่และน้องไปก่อนพบพอกันไหมในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ